ข่าวใหญ่ของเราเมื่อเช้าเลยนะครับ Voice Pride มาอันนี้ปกติเขาออกโปรโมแล้วล่าสุดประกาศ ตัวของโค้ชแล้ว3คน
ครับ
ไม่ได้เกินคาดเท่าไหร่
อ่า
มาช่อง7
อัน
เกินคาดเลย
ครับอันนั้นร้องหือทุกคนเลย
หือหมดเลย
หมูพวกเราเนี่ยร้องหือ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 หมด
หือหมดเลย นะฮะก็คืออย่างก่อนหน้าที่ทราบกันก็ว่าเขาก็มีการเปิดตัว The Voice Pride 2025 นะครับ
อ่า
ที่จะเน้นก็จะรองรับความหลากหลายของชุมชน LGBTQ+ นะครับนะเปิดตัวก็คือมีโค้ช3คนใช่ไหมมีโค้ชเบนนะครับเบนชลาทิศ
อ่า
นะครับมีโค้ชแอมนะครับแอมสวรักษ์แล้วก็มีโค้ชไทม์ไทยไทม์ไทย
เออ
Hit Me Up All Night นะฮะ
ครับ
นะ เดี๋ยวจะนะครับก็ออกอากาศในช่วงของเดือนหน้านะครับมิถุนายนเดือน Pride Month นะครับ
อ่า
15 มิถุนายน สองทุ่มครึ่ง ทาง
อ่า
วันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง นะทางช่อง7 HD
ช่องจิต
ช่อง7นะครับล่าสุดก็ช่วงเช้าช่วงสายก็มีการเปิดตัวรายการนะครับมีการเปิดให้สัมภาษณ์ตัวรายการเนาะ
อ่า ครับ
ตรงกับการประกาศซึ่งก็มีการนะครับซึ่งตรงกับการประกาศอย่างทางช่อง7เมื่อวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็และที่สุดของความบันเทิงกับรายการเพลงคุณภาพโปรดักชั่นยิ่งใหญ่ครั้งแรกที่ช่อง7
อ่า
HD ก็ช่วงเวลา prime time ไม่อย่างนี้บอกก็ไม่ดูไม่ได้แล้ว
เออไอเรา ก็
The Voice นะ แล้วว่าเป็นรายการอื่นอะไรเงี้ย
ไอเราก็ ใช่ใช่นึกว่ารายการอื่นจะมีรายการผลิตใหม่ไม่ใช่
แล้วลงเอา
เป็นดึก
The Voice มาลงนะ
เออ เนาะ ก็ เตะเข้าใจได้
ไม่รู้เป็นอะไร
เมื่อก่อนเราก็เก็งไว้ไงเราเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเดี๋ยวว่าอยู่ช่องวันใช่ไหม
ครับ กลับไปวันมันก็กลับไปวันดีถูกไหม
เออ ใช่อยู่ช่องวันแต่ว่าถ้าเดี๋ยวโกลเด้นซองยังอยู่น่าจะไปช่วงเวลาอื่นก็ได้มั้งปรากฏว่า
อ๋ออาจจะแบบตบไปหลังๆก็ว่าหลังก็ไม่มีเหมือนกันก็เลยตบไปช่องอื่นเลย
เออ ไปช่องอื่นเลยนะครับ
ไปช่องอื่นดีกว่า
อ่ะซึ่ง
นะครับ
ขอบคุณในแชทนะครับที่เตือนเข้ามานะครับว่าเรตตลองวอก็มาวันนั้นเหมือนกัน
ก็คือมาทั้งเลตตลังวอลแล้วก็ The Voice
<laughs> ก็คือ
โอ้โหผัง 7
ดูยาวๆเลยนะหรือเรตตวองขอไปหรือเรตตลองวอเส ร็จ
The Rest of War
เออเรตตลองวอเสร็จจบปั๊บดูข่าวข้ามแป๊บนึง
ครับแป๊บหนึ่ง
เออแล้วก็ไปดูเดอะไวท์กันต่อเลย
แล้วก็ไปดู โอ้โหผั
ดูยาวๆเออ
งสุดยอดละ
นะครับอันนี้ยาวดูยาวๆจริงๆอ่ะ
ยาวจริง
<laughs> ดูกันให้ตาแฉะ
ลองดูนะ
ลองดูลองดู นะครับนี่ไม่บ่อยที่จะเห็นรายการที่ย้ายจากตึกพระรามสี่ไปอยู่ตึกหมอชิด
ครับ อันนี้มันไม่บอกครับคือปัญหาคือมันย้ายหลายที่ไงมันย้ายแบบ4ช่องใช่ไหม
<laughs> เออก็จากเดิมไป3แล้วไป
เริ่มจาก3 แล้วก็ไป
พีพี
PP แล้วไปวัน
วัน
ไป7ตอนนี้สภาพเหมือน Workpoint เหมือนชิงร้อยแต่ย้ายกลับด้านนะเป็นตรงกลางเหมือนกัน
เออ
Workpoint นะ
ชิงล้อก็ย้ายบ่อยนะแต่ย้ายวนกันแค่3ช่อง
ไม่มันวนอยู่3อันแต่ว่ามันไปแต่มันไกลเอ้ยคุณเดินลืม Workpoint ดิมันไป4ช่องอะถูกป่ะ
เออไป4ช่อง อ่ะ
เออ
แต่ที่สุดท้ายเขามันก็ชัดอยู่แล้วไงเพราะเขามีที่ของตัวเองแล้ว
นะ อืม อ่ะเคสคนละเคสกันแต่ว่ามันย้ายเยอะครับ
อืม อืมยาเยอะยาเยอะ
เยอะ
อืม
เขาอาจจะคือ เจ้าที่ทราบข่าวมานะฮะเขาบอกว่า
อ่ะ
Golden Song นี่มึงเหมือนใกล้จะเพิ่งจะจบใกล้จะจบรอบออดิชั่น
ฮะ เออเพิ่งใกล้จะจบออดิชั่นเอง
นะครับ ออดิชั่นนะครับ
เออใช่ครับ
ยังเหลืออีก 3รอบ2-3รอบจะบ้า
คือ คือซีซั่นคือรายการ Golden Song เนี่ย วัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนี้แหละครับก็คือ
มันแย่ซีซั่นยาว
หนึ่งซีซั่น ใช่หนึ่งซีซั่นเอาประมาณครึ่งปี
แต่รถเพิ่งได้เริ่มนะครับ
เออ ใช่
อ่ะไม่เป็นไรแต่คือตอนเนี้ยเรารู้ว่า The Voice ซีซั่นใหม่เนี่ยอยู่ช่อง7แต่คำถามคือ The Voice ต่อไปที่จะมาอยู่ไหน
อืม
มันเริ่มคาดเดาอะไรไม่ได้ละ
เออเริ่มเดาอะไรไม่ได้เพราะ
อาจจะอยู่ 7ต่ออะไรอย่างงี้หรือว่าจะกลับต่อมันได้ยังไง
อืมอืมอ่ะแต่ที่แน่ๆนะครับพี่กบยังอยู่นะครับ
นะ โอ้
ฮะ
ผม happy มากไม่ว่าจะย้ายไปไหนพี่กบจะตามเราไปทุกที่ผมชอบมาก
ใช่ใช่พี่กบยังอยู่
เย้
นะครับขอบคุณมากแม้กระทั่ง
happy
The Voice Pride ก็ยังมีพี่กบนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ